หัวใจพ่อทหารลูกเหยียบระเบิดขาขาด แต่ต้องปิดเมียที่ป่วยติดเตียง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชายชาติทหารและครอบครัวของเขา ส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญลูกหลานของเราด้วยนะครับ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรายงานว่า เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิด ซึ่งทหารกัมพูชาได้ฝังไว้ในพื้นที่บ้านสามหลัง หมู่บ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด หลังจากทหารกัมพูชาถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว ทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือจ่าเอกเทิดพงศ์ผมนรา หรือว่าจ่าเหิน จ่าเหินเนี่ยนะครับเป็นทหารช่างสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด จ่าเหินเหยียบทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู ส่งผลให้ ขาของจ่าเหินขาดครับ ขณะปฏิบัติภารกิจปรับปรุงแนวตั้งรับให้แก่ทหารราบนาวิกโยธิน เพื่อเข้าวางกำลังควบคุมพื้นที่บ้านสามหลัง เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งหลักฐาน เป็นอีกหนึ่งประจักษ์พยานว่ากัมพูชานั้นละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการห้ามใช้ครอบครองและวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรืออนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน เนื่องจากเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่เพื่อมุ่งหวังทำร้ายกำลังพลประชาชนฝ่ายไทย ผู้สื่อข่าวทราบข่าวนี้รีบเดินทางไปยังบ้านพักของจ่าเหิน ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ ไปถึงบ้านพบบิดา บิดาจ่าเหินก็เป็นอดีตทหารสังกัดค่ายรอยี่สิบสามพันสี่ ชื่อว่าร้อยโทวิสิทธิ์ศักดิ์ผมนารา ปัจจุบันคุณพ่ออายุ หกสิบห้า ปีแล้วครับ คุณพ่อจ่าเหินยังแข็งแรงเปิดเผยว่าลูกชายเดินทางมาเยี่ยมเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งได้รับข่าวแจ้งว่าลูกชายเหยียบทุ่นระเบิด เตรียมจะไปเยี่ยมวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ยอมรับว่าลึกๆรู้สึกเสียใจ แต่ในฐานะที่พ่อเคยเป็นทหารมาก่อน มองว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้ชาติ พร้อมระบุว่า ขณะนี้นะครับ ยังไม่ได้แจ้งให้แม่จ่าเหินทราบเลย ว่าลูกเหยียบกับระเบิดขาขาด เหตุที่คุณพ่อยังไม่ได้แจ้งแก่คุณแม่ เนื่องจากคุณแม่ป่วยติดเตียง เกรงว่าถ้าทราบข่าวนี้อาจเกิดอาการช็อกได้ จึงยังไม่บอก ขณะที่ นางสุเพียรสนเจริญวัย หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นป้าของจ่าเหิน บอกว่าทราบข่าวว่าหลานชายเหยียบทุ่นระเบิด จึงเดินทางมาสอบถามอาการกับบิดาของจ่าเหิน รู้สึกสงสารหลานและทหารทุกนายที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างยากลำบาก เพื่อความสงบสุขของประเทศ พร้อมแสดงความไม่พอใจ ต่อการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ไทยกัมพูชา ทำให้เกิดเหตุแบบนี้มากครับ เรามีกำลังพลที่เสียชีวิต เรามีกำลังพล บาดเจ็บ ทุพพลภาพ ความเสียหายนี้ ไอ้ฮุนเซน ฮุนมาเน็ต และประเทศกัมพูชาต้องรับผิดชอบครับ ส่วนเราที่เป็นประชาชนคนไทย นอกเหนือจากการให้กำลังใจ เราดูแลกันเท่าที่เราช่วยเหลือกันได้ เราไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่เหตุการณ์เช่นนี้กัมพูชาฮุนเซนฮุนมาเน็ตต้องรับผิดชอบ